มื้อนี้พาเพื่อนๆเนาะครับเนาะ อ่อมอีกุ้งครับผม มื้อนี้ครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาอ่อยกุ้งเนาะครับเนาะ หลังจากที่ได้อีกุ้งมาเนาะครับเนาะ ครับ เราก็ใส่ผัก สวนครัว ที่เราปลูกเองเนาะครับเนาะ ครัวที่เราปลูกเองครับผม มีผักชี ผักกาดมีหอมเนาะครับเนาะ ใส่บักพริกหั่นเข้าไปครับผม หยอดปลาร้าจักหน่อย หยอดปลาร้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ